นี่ครับรถสุรินทร์โคราชว2นะครับ เป็นบขส ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับบขสหรือว่าสถานีขนส่ง ผู้โดยสาร อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้สายยังครับปราสาทแนงมุดนะครับ รถสองแถวสายปราสาทแนงมุดนะครับ ก็เป็น อำเภอกาบเชิงนะครับแนงมุดตำบลน่าจะเป็นตำบลนะครับแนงมุด ไม่รู้ว่ากาบเชิงหรือว่าอำเภอที่ตั้งใหม่นะครับอำเภออะไรนะครับผมก็จำไม่ได้อำเภอ ตำบลแนงมุดก็เป็นอำเภอกาบเชิงเนาะครับเนาะ ปราสาทแล้วก็ไปตำบลแนงมุดไปกาบเชิงปัจจุบันนี้ยังมีบริการเรียนสองแถวอยู่เนาะครับเนาะ ปัจจุบันนี้ยังมีบริการอยู่เนาะนี่รถสองแถวเนี่ย กี่บาทครับนี่จากอำเภอปราสาทไปแนงมุดเนี่ย
40 บาท
อ๋อ40 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถ สองแถวสายสุรินทร์ปราสาทนะครับสุรินทร์อำเภอปราสาทนะครับ ส่วนครับปราสาทแนงมุดคือกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศของ สถานีขนส่งผู้โดยสาร อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับเนี่ย บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะครับ นี่รถไปโคราชนะครับ สุรินทร์โคราชนะครับทั้งนี้ นี่รถตู้ไปช่องจอมนะครับคันนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ